ครับช่างหนูครับวันวันของช่างหนูนะครับผมวันนี้ก็ จะสายสักหน่อย นะครับผมเพราะว่า ตอนเช้ามันยุ่งไม่ได้ตั้งกล้องให้ดูนะครับผมก็วันนี้ช่างหนูจะทำอะไรมั่งนะครับมาดูกันพร้อมช่างหนูนะครับก็นี่มีก็มีเจ้าไซไบ สีดำ หรือบอกไปนะครับวันนี้ก็วันที่สิบเก้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็เสร็จไปแล้วตัวนี้คืออาการมันไม่ละลายน้ำแข็งมันไม่เย็นทางด้านซ้ายมือคือช่องธรรมดา นะครับเสร็จแล้วก็รอเขามารับน่าจะมาเอา วันพรุ่งนี้ อันนี้อันนี้อีกตู้หนึ่ง เพิ่งมาจากนครปฐม เป็นสีดำนะครับแต่มันก็รุ่นนี้ไม่มีที่กดน้ำแข็ง นะครับก็Samsungนั้นเขาก็จะมีคอยเย็นทั้งสองข้าง ถ้า แอล จี เขาจะมีข้างเดียวถ้าไม่มีกดน้ำแข็งนะครับนี่ครับก็มาจากนครปฐมดูภายในเขาครับ ถ้านำมาซ่อมก็แนะนำให้ถอดชั้นนี้ออกให้หมด เพราะว่ามันมันทำให้เราหนักด้วยและไกลและเสี่ยงก็ตัวนี้มางัดกับกับตัวข้าขอบประตูนี้แตกได้ และอย่างประเด็นหนึ่งคือมันหนักด้านขวานี่คือช่องแช่ แช่น้ำแช่ผักช่องนี้สำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องฟิตนะครับ นะครับมันก็มีแผงคอยเย็นอีกข้างหนึ่ง นะครับSamsungก็ก็จะมีสองแถบนะครับเป็นไซส์ไบอันนี้มันเป็นไซส์ไบSamsungเรียกว่าสิบเก้านิ้วไอ้สิบเก้าคิวนะครับขอโทษนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาไม่มีที่กดน้ำแข็ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ ตรงนี้ครับ เบื้องต้นการตรวจเช็คเดี๋ยวเราก็เช็คระบบน้ำยาก่อนเราดูเบื้องต้นมันก่อนว่าน้ำยามันเป็นยังไง อย่างนี้เห็นไหมครับ แบ่งบอกถึงว่าน้ำยานั้นมีมันมีการรั่วซึมนะ ขึ้นมานิดเดียว นะครับถ้าปกติถ้ามีน้ำยาอยู่ก็จะขึ้นอยู่ในเกณฑ์นี้เลยเลขนี้ครับเลขสี่สิบเลขสิบเอ็ดด้านนอกรอบนอกนะครับ นะครับมันเป็นอย่างนั้นถ้ามีเกรดรุ่นก็เจ็ดสิบแปดสิบก็ประมาณเข็มเข็มนี่จะชี้มาอยู่ระดับนี้เลยนะครับแบบบ่ายสอง นั่นคือน้ำยาอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ถ้าตกมาขนาดนี้นั่นคือน้ำยามีอาการรั่วซึม วิธีการซ่อมตรวจเช็คเราก็เห็นเห็นเราก็ดูสังเกตดูว่ามีมันเยิ้มตรงไหนหรือเปล่านะรอยเขาก็ซ่อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้อง หาหาเช็คระบบรั่วดูก่อน เขาเรียกว่าการซ่อมนั้นคนเราไม่มีคนเก่งหรอกครับขึ้นอยู่ที่ว่าเขารู้ถ้าหาประสบการณ์ไปเรื่อยเดี๋ยวงานมันจะสอนเราเองนะครับผมต้องใช้ระยะเวลาหน่อยครับคนเราต้องหมั่นศึกษา ด้วยตัวเองนะครับผมถ้าการแบบนี้แหละช่างหนูจะตรวจเช็ครั่วนี่อย่างนี้ยังมีหน้ามันถึงเย็นได้แป๊บเดียว เย็นได้ไม่กี่วันนะครับ เบื้องต้นนี้คือเย็นไม่กี่วันหายเนี่ยไม่เย็นเนี่ยมันต้องมีการรั่วซึมนะครับนี่ สังเกตดูที่หัวสอนนี่มันมันจะเห็นไหมครับจะเยิ้มๆนี่นะครับก็กกก้างก็จะเยิ้มมา สังเกตดูทุกจุด นะครับถ้าที่เราสงสัยนะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่อันนี้ก็ประเด็นหนึ่ง นะครับ ด้านในก็ใช่นะครับผมเพราะว่าอันนี้คือชัดเจนอยู่ตรงนี้ นี่มันเยิ้มๆเลยนะครับ ก้านมัน จะมีเงาๆแบบว่าน้ำมันแบบคล้ายๆมัน พ่นออกมาเป็นละอองแล้วเดี๋ยวผมจะย้ำจุดนี้ก่อนแล้วลองแว็กดู นี่การเชื่อมท่อเหล็กนะครับ ท่อเหล็กของพวกตู้เย็นนะครับก็ต้องใช้แบบลวดทองเหลือง นะครับแบบมีฟักนะครับผมฟักหมายถึงว่าเขาเรียกน้ำประสานนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับก็ลวดทองเหลืองนะครับไม่ใช่ลวดตะกั่วลวดทองแดงนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้ำยาออกหมดแล้วมันไม่มีน้ำยานะครับไม่มีมีมีเราต้องต้อง ปล่อยให้มั่นใจว่าน้ำยาไม่มีนะครับ เราต้องทาน้ำประสานให้ มันเข้าเนื้อกับเหล็กอยู่นะครับ ส่วนด้านในเราใช้ลวด เชื่อม แบบว่าเป็นลวดเชื่อมแบบคล้ายๆตะกั่วแหละครับเป็นลวดเชื่อมนะครับ เราไม่มั่นใจแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนสอนเลยดีกว่านะครับ ครับผมไม่มั่นใจเปลี่ยนสอนเลยดีกว่าดูอาการมาแล้วน่าจะเป็นการรั่วซึมของการเชื่อมนะครับผม นะครับเปลี่ยนสอนไปเลยครับเพราะมันเยิ้มๆที่หัวมัน เดี๋ยวรอมันเย็นสักครู่เราค่อยใส่ หัวสอนนี้เข้าไปนะครับ พอถ้ามันเย็นแล้วเดี๋ยวหนูจะทำการแว็กดูนะครับ ครับเขาก็ ขายดีครับไม่แพงร้านนี้เช้าเช้าขายทุกวันถ้าไม่มีธุระอะไรเขาก็ไม่ค่อยหยุดครับแม่ค้าคนนี้ขยันนะครับผม รถมาต่อคิวซื้อนะครับผมก็เผื่อใคร ผ่านไปผ่านมาก็มาชิมฝีมือได้ครับเขาก็รสชาติก็ใช้ได้ครับผม ครับหาอุปกรณ์ นะครับ ลองลองแว็กดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองแว็กดูทิ้งไว้สัก แว็กสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาปิดหยุดดู อ่าครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวปิดนะครับ เห็นไหมครับนี่ เราก็ต้องอยู่ในเกณฑ์นี้ครับลบสามสิบตลอดนะครับเดี๋ยวจะเหลือปิดทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเจ้าเข็มนี้ไม่ตีกลับหมายถึงว่าทำถูกจุดผมจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้หรือชั่วโมงนึงก็ได้ถ้ามันมันถ้ามันไม่ถอยกลับ ก็จะเติมน้ำยาได้เลย นะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะถอยกลับอีกเราก็ต้องเช็คทีละแถบนะครับผมเช็คต้องคอยร้อนคอยเย็น มันต้องมีการรั่วครับการรั่วส่วนมากของตู้เย็นส่วนมากจะรั่ว ที่คอยร้อนนะรอบตู้นี่ มันก็เป็นไปได้นะครับผมโอกาสรั่วของช่องฟิตเขาเรียกอีเวฟของมันก็มีส่วนเป็นไปได้แต่มันก็จะน้อยนะครับผมมันเป็นไปได้หมดนะครับผมบางตู้มันรั่วที่กองไดเออร์ที่ช่องฟิตเลยก็มีนะครับผมผมเคยเคยทำคลิปไปดูนะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้แล้วก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงก็ได้ เราให้มั่นใจนะครับผมว่ามันไม่ถอยกลับก็โอเค ครับก็ บำรุงกำลังสักหน่อยครับหลังจากแว็กทิ้งไว้ ร่วมๆชั่วโมงแล้วครับผมก็ ทำอะไรต่ออะไรไปเรื่อยเปื่อย นะครับเดี๋ยวก็เรามาดูครับว่าเข็มอยู่สภาพไหนนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับลบสามสิบประหลอด เดี๋ยวเรามาเติมน้ำยากันเลยนะครับ อ่านะครับกระป๋องถ้าเป็นถังแล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนะครับก็ทางนู้นมาใช้แบบนี้แล้วไม่ค่อยจะซื้อเป็นถังมันก็สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยกว่ากรัมนะครับสามารถเติมได้ตกสามสี่ตู้ ก็ใส่ทอดจากสายตะเวกกัมนะครับมามาใส่ เจ้าน้ำยากระป๋องหนึ่งสามสี่นะครับผม ว่า ตู้เย็นใส่ใบนี่ ปริมาตรน้ำยา มันก็น่าจะไม่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมมันก็อยู่ที่ประสบการณ์ใครมันนะครับบางคนก็ถนัดก็จับกระแสหน่อยก็ดีนะครับอย่าให้กระแสมันเกินหรือกระแสมันขาด ถ้ากระแสมันเกินไม่ได้เดี๋ยวคอมจะทำงานหนักทำให้คอมพังได้นะครับผมก็ เราเอาในเกณฑ์ที่ว่าเหมาะสมนะครับแต่ทางหนูส่วนมากจะใช้ดูอุณหภูมิความเย็นในตู้เอา นะครับและใช้วิธีการสัมผัส ตรงนี้เอาก็ได้แต่ถ้าจับกระแสก็ได้เพื่อความชัวร์ก็เหมือนกันนะครับเปิดน้ำยามาแล้วนะครับผมก็ไล่ครับไล่อากาศ นี่ครับ มันอากาศคาสาย อ่าแล้วครับแล้วก็เปิดเข้าไป เปิดยาวเลยครับเพราะว่าตู้มันใหญ่ ครับตู้มันใหญ่ปล่อยเข้าไปเลย ก็น้ำยากระป๋องก็จะเบาไปหน่อยผมเติมมาสองตู้แล้ว นะครับอ่าถ้าแข็งสักหน่อยมันก็จะดันขึ้นมา อ่าเดี๋ยวก็เสียบปลั๊กเลยนะครับหมับเข้าไปเลยนะครับอ่าหมับยกเบรกเกอร์ครับปรับเข้าไป อ่าครับของทำงาน ครับน้ำยาก็กินเข้าไป อ่านะครับเดี๋ยวจะจับกระแสไปด้วยนะครับกระแสของมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า อะไรนะครับประมาณนั้นอย่าให้เกินจ่ายต่ำกว่านั้นนะครับผม ตู้เย็นไซไบเนี่ยเราต้อง หนึ่งปีอะเราต้องเปิดฝาหลังครับหมั่นเป่าถ้าคอยร้อนตัวนี้ให้อย่าให้มีฝุ่นฝุ่นจับถ้าฝุ่นจับแล้วความเย็นมันจะไม่เต็มร้อยทำให้คอมมันทำงานหนักนะครับต้องเปิดทุกปีครับเป่า ไอ้ที่เป่าลมอะไดเขาเรียกโข่งนะครับเป่าออกให้มันระบายความร้อนได้ดีอย่าให้ฝุ่นละอองมันตันถ้าเราไม่หมั่นเป่ามันจะตันในนี้ครับมันทำให้คอมทำงานหนัก การระบายไม่ดีทำให้คอมทำให้ความเย็นไม่เย็นนะครับโอเค เติมเข้าไปนะครับ ยังไม่ถึงครับแรงดันมันก็ ยังไม่มาเท่าไหร่เพราะมันร้อยเก้าสิบกรัมก็เกือบจะเท่า ไอ้ตู้แช่กระจกนะครับผมประตูเดียวนะครับเติมน้ำยาต้องใจเย็นครับเพราะว่าถ้าเราไปเติมมากเกินเหตุไม่ได้เดี๋ยวก็มันก็จะเป็นแม่คันนิ้งตรงนี้ ก็ต้องชักปลั๊กออกสักห้าหกนาทีแล้วก็กดสอนออกนะครับผมแต่ถ้าบางรุ่นบางตัวเข้ามาเข้าเข้าบริษัทดี เขาจะเชื่อมติดครับปิดระบบนะครับอืมอันนั้น เข้ามาจากโรงงานนะครับผมแต่ถ้า แต่ถ้าบางทีช่างหนูก็ใหญ่ๆอย่างนี้ช่างหนูก็จะตัดปิดระบบไม่ไม่ปล่อยสอนทิ้งไว้นะครับบอกว่าไปปิดสอนไปตัดระบบปิดปิดทั้งหมดแล้วก็คนที่มาที่หลังทำยังไงได้แหละครับไม่ใช่ปัญหาถ้าเป็นช่างเขาจะรู้นะครับผม ก็ไม่ใช่ว่าเติมน้ำยาอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมเพราะว่าการซ่อมตู้เย็นนั้นไม่ใช่จ้องจะเติมแค่น้ำยาต้องดูก่อนว่าสาเหตุมันไม่เย็นเพราะอะไรมันมีหลากหลาย หลากหลายอาการหลากหลายหลากหลายสิ่งแล้วเสียบปลั๊กคอมทำงานแล้วก็จับดูคอยร้อนถ้ามันไม่ร้อนอะไรมันเลยแสดงว่าน้ำยาไม่มีหรือยังไงอยากรู้ก็ตัดนี้ออกตัดเปิดระบบนะครับว่าถ้ามีมันมีน้ำยาพุ่งออกมาไหมถ้ามีออกมานิดเดียวแสดงว่ามีการรั่วซึม ร้อนนะครับผมเริ่มร้อนนะครับนี่จับนี้ก็ร้อนนะครับผม ตอนนี้กระแสอยู่ที่ศูนย์ นะครับผมยังนะครับมันน่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับผมกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า อยู่นะครับอย่าให้เกินครับประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ก็ทางที่ดีก็ให้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แรงดันเริ่มขึ้นเห็นไหมครับเริ่มขึ้นมาแล้ว นะครับ อ่ะ หนึ่งจุดหก ไอ้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์แล้วหยุดก่อนนะครับโอเค ความร้อนของคอมครับ อ่ะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ก็อยู่ในเกณฑ์นี้ครับมันไม่น่าจะเกินห้าสิบกว่าๆห้าสิบ ห้าสิบห้าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเติมเข้าไปอีกหนึ่งอีกหน่อยนะครับแต่ก็หยุดก่อนดีกว่านะครับตอนนี้แรงดันมันขึ้นมาเรื่อยๆต้องรอดูก่อนอย่าไปใจร้อนนะครับกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับเนี่ยมาสังเกตเสียงคอม นะครับเดินเรียบนิ่ง นะครับไม่ให้เสียงกากกากฮึดฮึดฮึดนั่นไม่ได้นะครับนั่นคือว่าไม่ได้นะครับ เกินกำลังหรือไม่ว่าระบบมันน่าจะตัน เดี๋ยวเติมเข้าไปอีกหน่อยนะครับ นี่นะครับ แรงดันก็อยู่ประมาณนี้ อ่า หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวคาดว่าให้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็น่าจะพอ ครับและหน้าตู้ก็แสงมันก็จะเออยี่สิบเก้า องศา ด้านนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่ด้านขวามือก็ช่อง ช่องนี้ครับนี่ช่องแช่น้ำแช่อะไรแช่ผักแช่อะไรก็อยู่ตรงฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้อยู่ที่ยี่สิบสี่นะครับ ฝั่งนี้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าก็มันจะเริ่มลดไล่ลดมาเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นช่องแช่แข็ง นะครับโอเคเริ่มมีไอเย็นลงมา เอาเย็นกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมงกว่า เดี๋ยวช่างหนูจะมาให้ให้ดูอุณหภูมิ ครับเดี๋ยวต่อไปก็ต้องเป็นตู้นี้ ก็ไซส์ใบเหมือนกันอันนี้มาจากรังสิต นะครับอันนี้ช่วงนี้เขาตู้นี้เขาผมเช็คคร่าวๆแล้ว ต้องเปลี่ยนคอมครับช่างหนูรอคอมนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจช่างหนูนะครับให้ให้เขาเรียกว่าให้ความเชื่อมั่น ครับก็ต้องมาตู้นี้ เรามีซูส่วนมากว่ารุ่นรุ่นนี้ปีนี้น่าจะรั่วที่ คอยร้อนซะมากกว่านะครับเพราะทางหนูที่จากการทำนะเจอสักส่วนมากว่ามันรั่วคอยร้อนวิธีตัดปัญหาคือตัวบ้านรุ่นนี้รุ่นนี้เลยอ่ะช่างหนูจะใส่แผงร้อนไปเลย นะครับผมถึงจะจบจบแล้วถ้าไม่ใส่ไม่ได้ไม่จบมันเป็นการรั่วซึม นะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งสักสองชั่วโมงแล้วชั่วโมงกว่ามาดูกันนะครับ ครับก็ ปล่อยเวลาไปตกสองชั่วโมงกว่าไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำหลายๆอย่างก็เพลินไปแรงดันอยู่แค่นี้ อ่าครับผมประมาณขีดอ่าศูนย์ศูนย์ไปขีดกลางๆแต่นี้เราไปดู ความเย็นนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเห็นแสงเท่าไหร่อ่าลบอ่าอยู่ที่ลบแปดอ่าอยู่ที่ลบแปดน่านะครับผม ระดับข้างนี้ก็อยู่ที่สี่อ่าสี่สี่องศา นะครับผมดูดูครับเปิดข้างนี้นะครับ โอ้โหไอควันออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับไอควัน นี่ นะครับ สำหรับข้างนี้ก็โอ้โหเย็นฉ่ำเลยเหมือนกันนะครับผมแน่นอนครับสี่เราตั้งไว้สี่องศาก็คือความเย็นนั้นถือว่าใช้ได้เลย นะครับ นี่ครับดูอุณหภูมิตัวคอม อ่ะประมาณนี้ครับ ห้าสิบสามองศาอ่าแล้วก็ป่าของไอเส้นคอยร้อนเนี่ย สามสิบห้า เดี๋ยวไปดูด้านในเราลองลองเราลองใช้ เราเช็คอุณหภูมิดูนะครับ นี่นะครับผมควันควันยังบึ้งออกมาขนาดนี้ นะครับเห็นไหมครับอยู่ในที่ลบหกลบห้าอ่านะครับก็ใกล้เคียงกับหน้าประตู อ่าระดับสองชั่วโมงก็อยู่ที่อุณหภูมินี้ก็คือถือว่าโอเคนะครับ นี่ครับข้างนี้ครับ นี่ครับสามองศานะครับผม อยู่ในเกณฑ์นี้ก็ตรงกันทีเดียวอันนี้มันสี่ เมื่อเมื่อสักประมาณก็รวมชั่วโมงอ่าทางผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้ให้ดูนะครับผมอาจจะมีตู้นี้ ตู้แช่อ่านะครับผม เขาเขาบอกว่าเสียงคอมดังตืดตืดเขาว่าคอมทำงานนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาตรวจสอบตรวจเช็คพร้อมกันนะครับว่ามันมันทำงาน จริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคอมคอม อาร์ หกร้อย ก็ลูกนิดเดียวครับผมลูกไม่ใหญ่ โอ้โหเสียงคอมดังแตกนะ ดังตืด นะครับ ยินนะครับ อ่ะ แล้วขณะนี้ก็เรียกว่าเสียงดังแป๊ก คอมไม่ทำงานนะครับเขาเรียกว่า overload ดีดดังแป๊กนะครับผมคอมพัง เท่านั้นเองแต่เท้าเบื้องต้นเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเจ้ารีเลย์ดูก่อนนะครับผมนี่ ก็สงสัย มันยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่ตัวนี้ของผม นะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับนี่ครับเราเขย่าดูมันดังไหม อ๋อไม่ดังไม่เสียนะครับ นะครับใส่ไปแล้ว ใส่ให้ลงขาสองขานะครับอ่าแล้วมาเสียบปลั๊กนะครับ หมับเข้าไปเลยนะครับ สรุปว่า เงียบกริบนะครับ อ่าเงียบกริบเลยนะครับ คอมไม่ทำงาน คือคอมพังนั่นเองนะครับผมถอดปลั๊กนะครับ อ่าก็ดังอยู่ มันไม่ตืดไม่ตาดสรุปง่ายๆคือ เจ้านี้ไม่เสียนะครับ ก็เหมือนเดิม ครับฟังเสียงนะครับ นะครับผมน่าเสียงแป๊กเหมือนเดิมก็วันนี้ช่างหนูก็ เอาเท่านี้ นะครับผมสรุปง่ายๆว่าเจ้าไซใบตัวนี้ที่เขาบอกว่าเย็นได้ไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็เบาลงเบาลงอาการนี้นะครับเช็คน้ำยาดูแล้วน้ำยามีมีไม่ประมาณสักยี่สิบสามสิบกรัมเขาเรียกซึมคือโดยเฉพาะตรงเหล็กนะครับที่เราเชื่อมใช้ลวดทองเหลืองเชื่อมนั่นเองนะครับเราต้องเชื่อมขั้นตอนการเชื่อมนี้สำคัญสุดการใช้ไฟแรงเกินไป ทำให้อุณหภูมิของลวดเชื่อมเราร้อนเกินมันก็ทำให้เดือด เป็นตาบดขึ้นมาได้นะครับช่างหนูตัวนี้ช่างหนูจะเสียบทิ้งไว้สักสองถึงสามวัน และยังช่างหนูยังจะยังไม่ปิดระบบมันแล้วจะวัดเช็คน้ำยาอีกทีหนึ่งตู้เย็นนี่ช่างหนูเน้นความชัวร์ ถ้าเป็นหลักถ้าท่านใดมาแล้วจะทำเอาเชียวช่างหนูไม่ไม่ไม่ช่างหนูจะอธิบายเขาฟัง ไอ้ตู้สำหรับตู้แช่ ที่ช่างหนูทดสอบทดลองตรวจเช็คให้ดูนั้น เดี๋ยวช่างหนูจะถามลูกค้าเขาก่อนว่าเขาจะเปลี่ยนคอมหรือเปล่า ช่างหนูก็ มีเวลาแค่จุดนี้ถ้ามัวไปยกกล้องตั้งไปตั้งมาช่างหนูก็จะไม่ได้งานตัวอื่นนะครับเอาแค่ตู้เย็นไซใบตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้ววันหลังวันหน้าวันต่อไปช่างหนูจะมาทำคลิป วันวันของช่างหนูให้ดูอีกครั้งนะครับผมช่างหนูทำอะไรทำด้วยใจอยากให้ความรู้และสาระไม่มากก็น้อยบางท่านนำไปปฏิบัติแล้วทำได้ช่างหนูก็ดีใจนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูเป็นกำลังใจกันนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับคือโอเคดูอาการอีกสองสามวัน แล้วพรุ่งนี้เช้าช่างหนูจะวัดน้ำยาดูนะครับ